มาต่อกันเลยครับสำหรับคอร์สดูติ้โกตตอนที่8ปแล้วครับผมโอเคหลังจากที่เราลอดมาจากป่าต <m akes Happ heures> ิดชื <relationship> ้นน <üzerine text. S 2> uh, like ั้นได้ภารกิจนี้จะเป็นภารกิจแทรกซึมไปที่คอร์เวิร์กเพื่อเจาะเอาข้อมูลสำคัญออกมา persuade Rourke streaming for Rourke ses хозяйati battle your Clockwork is the priority. Move okay. out. Okay. We've acquired enemy uniforms and are headed to the security checkpoint. We hit the checkpoint and get in position for the returning patrol. Checkpoints ahead. Okay, check. got okay, ten yeah, minutes to acquire transport and be inside Blackbird before we cut the power. Copy There it is. Hold your fire. Okay, Count eight at the checkpoint. Let me checkpoint out. Okay, okay. one Take him out first. Right side tower. No, no. หนึ่งแล้วส่วนแถวแถวนี้นี่โอเคข้างล่างข้างล่างนี่โอเคเก็บหมดละเร็ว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 เก็บศพมัน ต้องทำเนียนเข้าไว้เพราะนี่คือภารกิจทำเนียน <c oughs> ร,รถมาแล้ว <c oughs> โอเคปล่อยสองคันหลังไป นี่แหละที่จะเสร็จเราเรียบร้อยฮะโอเคขึ้นรถแล้วเข้าไปกันคีแกเป็นคนขับนะ

เหลือ45วิต้องต้องทำเนียนเข้าไว้โอเคลงจากรถโอเคสามสิบวิน่าจะทัน เลยนะสิบสองวิสองหนึ่งปุ๊บไฟดับใส่ในวิชั่นแล้วก็เปิดเลยโอเคไปนู่นนู่นตอน,นนี้มันกำลังมันกำลังยิงมั่วอยู่ มั่วอีกมั่วทำไมโอเคเปลี่ยนปืนก่อนสไนไม่จำเป็นแล้วโอเคทำการรีดข้อมูลมันมาอ๋อไม่ใช่จะตัดสัญญาณมัน We're in the green zone. Prepping Victor now. Check. 30 seconds until power. Okay, on needs to go. Drill Okay, turn okay, that. Shells down. Set a charge. Moving to number two. Okay, There's your spot moving. Chalk up, eh? Okay, Explosive armed. Unite thermite. Back up, back up. Okay, Blow it. Oh, we no วมันอยู่นู่นยิงเลยไม่ต้องพูดมากขข้้้านางงนี เฮ้ยวิ่งกลับมาแบบนี้ศัตรูมาแน่เลยใช่ป่าวไม่ใช่เฮ้ยมาจริงด้นุ่นๆโอ๊ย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 โดนเยอะ Mm. Through here. เอ๊ะพัง Switching to South Corridor. Gangos converging on your position. No. the tree. Take the high road to the nest.

เฮยยงไงพวกเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินพิซซ่ากันนะนี่ชกเอาปืนกระแทกนี่เรียบร้อยโน่นโน่นกน่นมีอีกมั้ยนี่ไงเอ้ยประโสะกระสุนหมด เเเฮฮฮ้้้ยยยสมมติอยู่นี่ฮะอยู่นี่เอาสิยังไม่ตายโอเครู้สึกว่าจะไม่มีกระสุนให้เติมนะ ริงซะใสห่หอ,อกไปให้หมดเนี่ยเราถึงแล้ะแถวกระเป๋าวางอันนี้คือป้อมปืนโอเคเอาไว้ตรงนี้แล้วเราก็ทำการวางับระเบิด เฮ้ยอ๋อนึกว่าศัตรูปะทโอเคตอนนี้ได้ทำการอัพโหลดเฮ้ยเราได้ทำการดาวน์โหลดแล้วซึ่งมันต้องใช้เวลาหน่อยเหมือนภารกิจรีบมาเอามาแฮกข้อมูลในมอนวอลแฟร์สองเลยเยตั้งไว้ตั้งไว้ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด <D> <F ace> เฮ้พวกมันมาแล้วว <D> <F ace> างให้ทั่ววางให้ทั่วตรงไหน็เไยวางไปเออโอเคมันมาแล้วเว้ยไอยตรงนี้มีปืนโว้ โอเคร้อยนักไอ้ที่มีเลเซอร์ด้วยวิ่งข้างนี้โู่นโู่นโน่นเยอะตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะมีอีก นั่นก็จะมีโหลดช้าหน่อยเห็นมังนี้แล้วมาเยอะเลยไม่ได้ดูเลยรีโหลดก่อนเร็วเข้า โอ้ยอ้หน้าแดงเลยไม่ได้เขินผู้หญิงคนไหนนะโดนยิงฮนะ <c oughs> โอ้ยมาเปิด,ดรีโหลดแป๊บ ข้ามาโอเคแม็กสุดท้ายเร็วเข้าใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยมันวิ่งเข้ามาฝั่นงนี้ก็มีโอเคได้แล้วได้แล้วเช็คทำงานได้ดีโอเควิ่งมานี้ยมันนี้ก็เหลือ <laughs> แม็กเดียวเองเฮ้ระเบิดควัน มาแล้วเฮ้ yes, มาแล้วเ่ปิดประตูขึ้นลิฟต์ไปโอเคเช็คเวลาห้าทุ่มห้าสิบหกนาทีโอเคแกล้งทำเป็นขาเจ็บเพื่อตีเนียนพร้อมนะ เออเออเนี่ยโดนยิงมาเนี่ยพงมาอยู่ข้างบนขึ้นไปสอยตูดมาเลยโอเคแล้วก็ทำเป็นขาเจ็บตีเนียนไปฮะ มีการหันมามองด้วยโอเคต้องแอบ,บช่วยมันหน่อยเพื่อความเนียนโอเคเดินออกไปเฮ้หมาเห่า มาเห่ามันไม่ตังหิดเลยไงวะ <laughs> วิงวิงนี่เราก็ออกมาออกมาทางเดิมเลยโอเคขึ้นรถ ก็เก็บแหข้อมูลที่อะไรวะชิคาโก้โอเคมีเวลาสองนาทีเฮ้ยมันเล็กอะไรเหมือนพวกมันจะรู้ไม่ไว้ใจอ้าวยิงเลยเฮ้ยยิงแล้วก็ซิ่งเลยโอเค ครับปืนละรอบนี้ดีหน่อยถ้าปืนกลเฮ้ยระวัองอาร <c oughs> ์ีจยิงใส่น้ำแข็งเออนั่นแหละ หอูบอมไปอยู่ระวังสลับเป็นปืนคนไงวะเนี่ยมันเห็นมันยิงแต่ปืนใหญ่หนเนี่ยเฮ้ยรถมาเฮ้ยเฮ้ยเอือม เฮ้ยข้างๆนี่อืมเฮ้ยไม่โดนนี่มมน,นี่ของไม้ใกล้เฮ้ยไม่ไม่โดนเลยนี่โดนซะสิบแปดวิเฮ้ย มีเรือดับน้ำมารออรับโอเคเราได้ข้อมูลมาแล้ว